เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอไกด์ในการพาเพื่อนๆไปผ่านดัน Limit Breaker Quest กันนะครับดัน Limit Breaker Quest ประจำเดือนธันวาคมได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะช่วงต้นเดือนเนี่ยดัน Limit Breaker Quest จะเข้ามาในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ก็เข้ามาพร้อมกับภารกิจทั้ง 22 ภารกิจเนาะก็ให้เพื่อนๆเคลียร์ให้ครบ 22 stage นะครับจะได้ในเรื่องของเหรียญลีเนตแล้วก็ลูกแก้ววิญญาณนั่นเองนะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำการจัดทีมทั้ง 3 สล็อตนะครับว่า 3 สล็อตในของเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่กติกาของสล็อตที่ 1 กันนะครับสำหรับกติกาของสล็อตที่1เนี่ยจะมีดังนี้นะก็คือตัวละครสีส้ม damage แรงขึ้น 2 เท่านะครับตัวละครโจมตีระยะไกลแรงขึ้น 2 เท่าเช่นกันนะแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารควินซี่ 4 เท่านั่นเองนะครับอันนี้คือโบนัสเงื่อนไขต่างๆที่ได้รับนะครับแน่นอนว่าตัวที่เขาขายแบบจริงๆจังๆก็ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างอุโนฮานะคริสต์มาส 2024 นั่นแหละนะครับและตัวละครลองลงมานะก็เป็นพวกน้องมินนี่กับบันโกแต่แน่นอนว่าอุโนฮานะดีกว่าแบบเห็นได้ชัดมากๆเพราะฉะนั้นสล็อตที่1เนี่ยตัวที่ผมแนะนำเป็น number one เลยนะเพราะว่าเหตุผลคือโบนัสครบภาพรวมคือเก่งอยู่แล้วนั่นก็คืออุโนฮานะนะครับตัวอื่นโบนัสครบเหมือนกันก็จริงแต่ว่าความเก่งโดยส่วนตัวเนี่ยมันสู้อุโนฮานะไม่ค่อยจะได้นะเพราะอุโนฮานะเนี่ยดูดีกว่าหลายเปอร์เซ็นต์มากๆนะครับและถ้าเกิดเป็นตัวละครรองลงมานะผมนำเสนอเลยนะเอาในเรื่องของสีออกเอาในเรื่องของเผ่าออกนะเก็บ killer ไว้นะครับมันจะมีตัวละครทดแทนที่เก่งมากๆอีก2ตัวละครด้วยกันนะตัวแรกที่ผมโคตรแนะนำรองจากอุโนฮานะเลยก็จะเป็นในส่วนของอิชินเวอร์ชันนี้จะไม่ได้โบนัสแค่ตีระยะไกลแต่ว่าผู้สังหารกับสีส้มยังคงได้เหมือนเดิมนะครับแล้วตัวเขาเนี่ยมี ability ทำให้ตัวละครสีม่วงติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นนะ monster ที่เราเจอเนี่ยมันเป็นสีม่วงครับทำให้ตัวอิชินเนี่ย boost HP 80% ได้ถี่มากๆพร้อมกับเขาเนี่ยมี Rampage อีกด้วยนะตัวนี้มันแรงอยู่แล้วผมแนะนำเลยว่าใครไม่มีอุโนฮานะอิชินได้นะหรือถ้าจะลองลงมาก็จะเป็นในส่วนของอุนคิโอล่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันในเรื่องของการเอาไปลง Limit Breaker Quest สล็อตที่ 1 ของช่องนี้เพื่อนๆมีตัวละครตัวไหนก็ลองปรับใช้กันดูนะเอาให้มันตรงเงื่อนไขให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ต่อมามาดูในส่วนของกติกาสล็อตที่ 2 กันบ้างนะครับสำหรับกติกาสล็อตที่ 2 จะมีดังนี้นะก็คือเพิ่ม damage ตัวละครสีฟ้า 2 เท่านะครับเพิ่มความเสียหายให้ตัวละครโจมตีระยะประชิด2 เท่าด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารไร้สังกัด 4 เท่านั่นเองตัวละครที่เขา ขายเลยก็คือนิมายะตัวนี้มีตอบโจทย์มากๆนะออกแบบมาจัดการ Limit Breaker Quest ได้ดีเลยเพราะตัวพี่แกเนี่ยเขามีทะลุ super armor ด้วยนะเวลาตีบอสใน Limit Breaker Quest นี่คือเจ๋งมากนะมีทั้งความพลิ้วไหวรี skill ที่ดี damage ที่สูงตัวนี้ตอบโจทย์โคตรๆในสล็อตที่ 2 ไม่แพ้สล็อตที่ 1 เลยนะครับสำหรับนิมยะใครมีก็ใช้ได้เลยสำหรับสล็อตที่2เนาะส่วนตัวละครรองลงมาที่โบนัสเต็มเนี่ยนะโบนัสได้ครบหมดเลยมันจะมีอิชิดะที่รู้สึกดูเข้าท่าตัวอื่นเนี่ยคือเฉยๆมากนะครับแต่อิชิดะเนี่ยถ้าคัมภีร์ไม่สูงจริงก็ เล่นลำบากหน่อยนะเพราะว่าเขาจะไปแรงมากๆคือตอนเปิด gauge นะครับแล้วเรากะไม่ได้บางทีเจอบอสเนี่ย gauge ไม่มีก็ ตันๆตื้อๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูในส่วนที่แบบไม่ได้โบนัสเต็มแล้วกันนะเรามาดูเป็นแค่ผู้สังหารไร้สังกัดก่อนแล้วกันนะครับถ้าเรานับแค่ผู้สังหารไร้สังกัดนะตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ โทชิโร่นะครับยูฮาบัตเนาะแล้วก็ ไว้กับเมซี่นะครับซึ่งตัวละครพวกนี้คือตัวละครที่ได้โบนัสและผมแนะนำนะครับแต่โทชิโร่เนี่ยเขาจะโบนัสน้อยเนี่ยนะเขาได้แค่ผู้สังหารไร้สังกัดเท่านั้นนะครับสีไม่ตรงแล้วก็ระยะการโจมตีไม่ตรงนะครับแต่เมซี่จะได้ในเรื่องของชนะทางสีเข้าไปด้วยและได้ boost damage สีเข้าไปด้วยพร้อมกับผู้สังหารด้วยนะครับเมซี่เนี่ยดูจะได้โบนัสดูดีสุดนะครับถ้าเกิดเป็นโบนัสของดาดแน่นอนว่ายูฮาบัตไว้กับเมซี่มันได้เท่ากันแต่ว่าเมซี่มันได้ในเรื่องของชนะสีเข้าไปด้วยนะครับอันนี้มันได้กฎของเกมเข้าไปเสริมด้วยนะก็เลยค่อนข้างแนะนำเหมือนกันสำหรับเมซี่หรือเพื่อนๆมีตัวละครเหล่านี้กันหมดเลยนะอยากรู้ว่าตัวไหนมันเร็วกว่ากันก็ลองปรับใช้กันดูนะดันนี้มันเล่นได้เรื่อยๆสำหรับ Limit Breaker Quest นะลองปรับเปลี่ยนกันดูนะนี่คือตัวละครที่ผมแนะนำแล้วกันสำหรับสล็อตที่2นะนิมยะเบอร์1ที่เหลือก็จะเป็นพวกเมซี่ยูฮาบัตไวโทชิโร่อะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดขาดตัวไหนนะมีตัวไหนก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูและก็มาดูในส่วนของสล็อตที่3กันบ้างนะครับสำหรับกติกาสล็อตที่3เนี่ยจะมีดังนี้เนาะก็คือตัวละครสีเขียว damage แรงขึ้น2เท่านะครับด่านนี้เป็นบ่อเน็บชาระวังเหน็บชากันให้ดีนะแล้วก็ monster เป็นเผ่ายมทูต สีฟ้านะกติกาแค่นี้ง่ายๆเลยแค่ damage คูณ2ให้ตัวละครสีเขียวนะครับโดยปกติเนี่ยสล็อตที่3เนี่ยมันจะไม่ได้ยากเท่าสล็อตที่1กับสล็อตที่2นะ monster มันจะบางกว่านะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวละครสีเขียวเก่งๆนะครับตัวละครที่ผมแนะนำเป็นเบอร์1เลยก็คือ G-Cell เจ้านี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันได้ killer เผ่ายมทูตด้วยถึงกติกาในดันเนี่ยมันจะไม่ได้มีเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารให้นะครับแต่ว่าด้วยกฎกติกาของเกมแล้วเนี่ยถ้าเราตี killer เผายังไงมันก็แรงขึ้นอยู่แล้วนะครับเลยแนะนำเจ้า G-Cell ตัวนี้แรงเล่นง่ายภาพรวมเล่นดีเลยนะครับแนะนำมากๆนะหรือลองลงมานะตัวนี้ผมก็แนะนำมากๆเช่นกันกับเกมมี่ถึงจะไม่ได้ผู้สังหารแต่ได้โบนัสสีเขียวเข้าไปด้วยแล้วตัวนี้เก่งมากๆแรงมากๆผมแนะนำเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอิจิเบเหมือนกันอิจิเบได้ killer ด้วยนะแล้วก็ได้ตรงกติกาเป็นตัวละครสีเขียวด้วยนะครับตัวนี้ อาจจะ damage swing ไปสวิงมานิดนึงตรงปัญหาเรื่องเปิดเกรดนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดเกรดได้แรงมากๆเนาะก็ในส่วนสล็อตที่3เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวละครที่ผมแนะนำจัดตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่าแรงๆไปได้เลยนะครับเพราะว่าสล็อตที่3มันจะไม่ได้ยากเท่ากับสล็อตที่1แล้วก็สล็อตที่2ส่วนมากตัวละครทดแทนเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับหรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็น combo แปลกๆก็ได้อย่างสล็อตที่2เพื่อนๆใช้เมซี่และสล็อตที่3ใช้เป็นป้าฟ้าก็ได้นะไอ้นั้นก็ killer ยมทูตไม่ได้โบนัสก็จริงแต่ว่าเป็นสีฟ้าได้รี cooldown skill เข้าไปด้วยนะครับเอาไป combo อะไรพวกนี้ได้ลองปรับเปลี่ยน build กันดูนะในส่วนของสล็อตที่3ก็ประมาณนี้นะเน้นตัวละครแรงๆนะครับถ้าเกิดไม่มีตัวละครที่ผมแนะนำไปเนาะต่อมามาดูทีมที่ผมใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับสล็อตที่1เนี่ยผมจะใช้เป็นในส่วนของอุโนฮานะใหม่ล่าสุดนะครับ1/5เนาะ ability น้ำหอมที่ใช้ก็เลือดเต็มกับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะครับตัวละครที่2ผมใช้เป็นในส่วนของเมซี่5/5นะครับแล้วก็น้ำหอมเหมือนกันนะครับแล้วก็คนสุดท้ายเกมี่1/5 ability น้ำหอมเหมือนกันนะครับเหมือนกัน3คนเลยที่ใส่เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินไปเพราะว่าต้องการความพลิ้วไหวเข้าไปนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย ผมติดปัญหาต้องมาแก้บ่อยนะขี้เกียจแก้แล้วก็เลยแบบใส่ไปทีเดียวจบๆไป <laughs> นะก่อนหน้านี้งกนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมทำเป็นอย่างอื่นไว้แล้วไงแต่อันนี้เนี่ยเกมมี่ยังไม่ได้คายนะยังใช้เป็นแบบเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินตั้งแต่เดือนที่แล้วอยู่นะครับก็ปล่อยทิ้งไว้นะถึงจังหวะแก้แล้วค่อยแก้แล้วกัน <laughs> นะไม่งกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเล่นจริงเป็นยังไงเนาะ มาเพื่อนๆมาดูกันอุ้ย <laughs> คือผมติดแดดไงมาถึงผมก็ติดแดดก่อนเลยแล้วเราไม่รู้มันเกิดอะไรโอ้ คือเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหน้านะเราแดดไปก่อนเลย เจอแล้วค่อยเบรกอุ๊ย เอ๊ะ แต่ดาบมันก็คุ้นเคยอยู่นะ โอ้ย โอ้3อันเลยเว้ย skill หมด เมซี่เขาข้อดีคือรัว skill ได้รัวนะทุกคนเพราะว่าเมซี่เขาไม่โอ้โหมีกอ โอ้โหชิบหายเลยทีนี้ เพราะเมซี่เขามีรี cooldown skill นะครับเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะมี โอ้ โอ้ โอ้ยเฉียดหน้าไปโอ้โห อันนี้ โอ้โหมาช่างมันเก็บไปแล้วเก็บไปเลย โอ้หน้า skill หนึ่งแทนวะ ต้อง โอเคต้องรวบ คือเป็นไปได้คอยตีให้มันโดนทุกตัวละครให้มันอยู่ลายเดียวกันแบบนี้พลาดเลย เพราะว่าเวลาตายมันก็ได้ตายพร้อมกันนะครับเห็นปะอันนี้มันเหลือเศษมันเสียดาย skill เรียบร้อย เอาไว้ซะละผม กูไอรี cooldown skill โอ้โห บอสแล้วเหรอโอ้โหเป็นไปได้ต้องให้มันติดช็อตพร้อมทุกตัว อย่าให้มันปิวอ่ะเนี่ย ถ้ามันปิวแล้วน่ารำคาญมากเลยควรเล่นแบบลายเดียวกัน เพราะว่ามันจะได้ตายพร้อมกันแล้วทำไมมันถึกขนาดเนี้ยนี่เมซี่55เลยนะพี่ โอ้ boost ไม่ติดเหรอ ผมไม่ทันสังเกตว่า boost ไม่ติดนานหรือยังแต่บอสนี่เลือดแทบไม่ลดเลยคนดู นี่เราเล่นเป็นไกด์หรือเรามาเล่นบ่น <laughs> นี่เรามาเป็นไกด์หรือเรามาบ่นให้คนดู <laughs> โอ้ดูดิคนดู มันถึกแบบอะไรวะเนี่ย โอ้ใครมีนิมายะนี่ ยิ้มอะครับแต่ใครไม่มีก็อย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ยเลยอะนะ ยากมหายาก ตายครับพี่ตายตายตายโอเคเอา20 stage พอมั้ง โอ้เวรกรรม ประมาณนี้ป่ะโอ้โหกะมั่วซั่วหมด โอ้นึกว่ากะเทพนะกลายเป็นกะอะไรแล้วก็ไม่รู้ <laughs> กด debuff เลยแล้วกัน <laughs> นึกว่ากะถูกนะกะผิด ผมขอดูเวลาหน่อย ของเมซี่นาที6 วิคนดู5/5โอ้โห ไม่มีนิมยะนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยหรือต้องเปลี่ยนเป็นอิจิดะ7 ปีวะ โอ้เวลาไอ้ skill ไม่มี <laughs> คือเมซี่ข้อดีตรงนี้เวลาไม่เจอบอสเพราะเขารัว skill ได้แต่เจอบอสคือแบบ เป้าเลยทีเดียว ไม่มี skill ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่มี skill หรือความแรงไม่พอนะอันนั้นเรียกความแรงไม่พอเลยเมื่อกี้หรือผมเล่นไม่ดีก็ไม่รู้นะ ต้องลองเรื่อยๆมั้งโอ้จะทันไหมพี่ ชักเป็นห่วงแล้วไอ้ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีอีกใช่ไหม ไม่หมดด้วยหมดเถอะไม่หมดด้วย <laughs> คนทุกข์ทรมาน โอเค เจอบอส ผมว่าติดตรงเมซี่ จะกดไม่ตายแต่เมื่อกี้คิดไปคิดมาว่าเมซี่กดดีกว่า ไม่นั้นเดี๋ยวความซวยบังเกิดแน่ ขอ20 stage ผมก็พอใจแล้วผมขอเหรียญลุงผมพอใจเลย นะ โอเค ผมว่าไม่ทันว่ะต้องได้แก้อุ้ย มันติดแดดอ่ะ โอ้โหมัน เกินไปอ่ะคนดู ไม่ทัน20 stage ไม่ทันต้องแก้ครับเดี๋ยวต้องแก้นะ เมซี่5/5นี่ถ้าเกิด1/5หรือเพื่อนๆเนี่ยมีไม่ถึง5/5เนี่ยบอกเลยว่า โคตรลำบาก <laughs> ที่ผมดูกติกาผิดไหมเนี่ย <laughs> มันยากลำบากนะนี่5/5เลยนะ โอ้โห ติดครับสล็อตเมซี่ต้องเปลี่ยนไม่ work เดี๋ยวต้องไปหาเปลี่ยน16 <laughs> มีอุโดฮานะแล้วนะ แต่เจอสล็อต2ออกไปรู้สึกหลังๆเนี่ย Limit Breaker Quest ยากขึ้นกว่าช่วงแรกเยอะมากๆเพราะถ้าเกิดเป็นช่วงแรกเนี่ย เมื่อก่อนนะผมจะ test แบบตัวละครไม่ตรง3สล็อตอะแบบไม่ได้ตรงไปอะ มันยังได้แบบ20เลยแต่หลังๆนี่คือ คุณไม่ตรงสล็อตเดียวเนี่ยความบรรลัยเกิดเลยนะเดี๋ยวผมไปลองเปลี่ยนตัวก่อนเอาละเพื่อนๆผมลองไปแก้ทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยสล็อตที่2ผมใช้เป็นอิชิดะ7ปี5/5นะเหมือนเมซี่เลยนะครับแต่ตัวนี้โบนัสครบนะครับเราไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติละ <laughs> จัดแบบโบนัสครบไปเลยนะซึ่งอิชิดะเนี่ยผลปรากฏว่าดูดีกว่าเมซี่มากกว่าเท่าตัวหนึ่งเลยนะเวลาที่เมซี่ทำได้เนี่ยอิชิดะมันเร็วกว่าเยอะเลยบอสเนี่ย ครั้งแรกที่เจอบอสอ่ะ21 วิเองนะครับเพื่อนๆนะและอันนี้คืออิชิดะผมลองแค่ครั้งเดียวด้วยนะไม่ได้แบบลองหลายรอบลองแค่ครั้งเดียวเนี่ยเวลาคือโอเคเลยนะครับใน phase ที่2ของอิชิดะ skill 1เนี่ยมันเก็บ monster หาย2ชุดเลยมันเป็น skill ยิงไปข้างหน้าไงนะครับมันเลยประหยัดเวลามากๆแล้วก็ ด้วยอิชิดะของผมมัน5/5เนี่ยเวลามันกด skill ทีเดียวอ่ะ monster มันตายหมดไงนะครับเวลาไปเจอบอสเนี่ยอิชิดะมันเลยได้เปิด gauge ผมเลยได้ใช้กับบอสแบบเต็มๆเลยนะครับพอบอสเจอ gauge เนี่ยโอ้บอสยุ่ยมากยิ่งเจอบอสชุดที่2นะครับ ผมเปิด gauge แล้วผมกดถ้าไม่ตายเนี่ยบอสเจอ skill 3ดอกเดียวคือแบบโอ้โหจะลงไปซีให้ได้อะนะครับคือมันแรงมากๆนะตัวนี้มันแรงตอนเปิด gauge นะถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้อิชิดะเนี่ย ถ้าเกิดมันจะแบบ perfect timing เลยอ่ะเพื่อนๆต้องไปเปิด gauge ตอนเจอบอสนะครับเพราะผมเล่นแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่าแต่ว่าเจอบอสแล้วมันได้เปิด gauge ทั้ง2ชุดเลยนะผมเจอบอสรอบ1กับรอบ2เนี่ยได้เปิด gauge ทั้งคู่เลยนะผลปรากฏว่าเปิด gauge สู้บอสบอสนี่คือแบบโดน damage รุนแรงมากนะครับใครมีอิชิดะคัมภีร์เยอะๆก็จัดไปได้เลยนะตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะแต่พอลองไปเล่นดีๆแล้วเนี่ยโอ้โห แค่รอบเดียวนะครับผมได้ถึง23 stage เลยนะภารกิจก็ครบ22ไปด้วยนะครับเอาจริงๆผมว่าไปได้26เลยด้วยซ้ำนะเผลอๆเนี่ยมันไปได้ไกลอ่ะแบบวนไปเจอบอสอีกรอบนึงอ่ะนะครับเผลอๆถึงเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังเล่นไม่ดีพอนะครับเพิ่งลองเล่นด้วยนะแต่ก็เริ่มคุ้นชินด่านแล้วนะก็ลองปรับใช้กันดูนะครับเพื่อนๆมีตัวละครตัวไหนก็ ลองปรับใช้กันเนาะสำหรับการลงดัน Limit Breaker Quest นะครับระยะเวลาครึ่งเดือนนะครับดันนี้ลงไม่เสียอะไรทั้งสิ้นเสียแค่เวลานิดๆหน่อยๆนะครับลงให้พอเหมาะสมแล้วกันนะครับลองลงกันไปดูนะปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลงดัน Limit Breaker Quest ครั้งนี้นะเอาจริงๆแอบยากอยู่เหมือนกันนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าเกิดอิชิดะของเพื่อนๆเนี่ยมันไม่5/5เนี่ยมันจะ work ขนาดไหนนะแต่ใช้คำว่าอิชิดะเนี่ยมันพอ work อยู่ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเอามาใช้ได้สำหรับใครมีนิมยะแต่ใครที่มีนิมยะเนี่ยผมบอกเลยว่า easy แน่นอนนะครับถ้าเกิดช่องที่ 1 ช่องที่ 2 คุณมีอุโนฮานะกับนิมยะนะหรือช่องที่ 1 เปลี่ยนอุโนฮานะเป็น อิชินนะครับแล้วช่อง 2 เป็นนิมยะเนี่ยผมว่าตอบโจทย์กว่านะเพราะว่าช่อง2เนี่ยหาตัวละครทดแทนเก่งๆค่อนข้างยากช่องที่ 1 มันมีตัวรองๆอย่างอิชินอยู่นะครับมันก็เอามาใช้ทดแทนพอได้เลยนะแต่ช่องที่2เนี่ยหาตัวละครเก่งๆใช้ทดแทนค่อนข้างยากเลยเล่นเอาเท่าที่ไหวแล้วกันนะครับคนดูสำหรับคนที่ไม่ไหวจริงๆยิ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยผมเจอทุกเดือนเลยพี่ผมไม่ผ่านทำไงดีคุณเป็นผู้เล่นใหม่คุณไม่ผ่านหรอกครับคุณจะให้ครบ20 stage 22 stage มันยากครับของคุณไม่มีตัวไม่มีนะครับก็ปล่อยจอย <laughs> แก้มือเดือนหน้านะครับมันมาทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะคนดูฝากกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาไกด์เสริมต่างๆนะก็มาเสริมได้ทางใต้คอมเมนต์เลยนะครับเพื่อนๆไปทดลองทีมไหนมาตัวนี้ work ตัวนี้ไม่ work ยังไงก็บอกได้ทางใต้คอมเมนต์นะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ